กลับมาต่อนะครับกับชุดวิดีโอสอนการใช้งาน Quantifier Pro นะในการถอดปริมาณวัสดุนะครับในโปรแกรม SketchUp นะครับก็ เราเรียนรู้มาแล้วนะก็คือปริมาตรนะครับนะแล้วก็ความยาวนะครับปริมาตรและความยาวนะซึ่งตรงนี้เองนะครับแหมมันครอบคลุมหลายอย่างเลยนะเหล็กความยาวเหล็กนะครับปริมาตรคอนกรีตปริมาตรดินนะครับเอาละในตอนนี้นะครับเราจะมาเรียนรู้พื้นที่นะครับพื้นที่ในโปรแกรม SketchUp นะครับเวลาเราจะถอดออกมาด้วย Quantifier Pro เนี่ยทำยังไงนะครับพื้นที่เนี่ยครับแบ่งออกเป็น 2 ส่วน พื้นที่ผิวนะครับพื้นที่ผิวก็คือพื้นที่โค้งๆขรุขระต่างๆเนี่ยต้องการทาเนี่ยนะครับตรงนี้เราจะใช้ material นะหรือสีนะครับเทลงไปแล้ววัดนะตารางเมตรของมันนะครับหรือพื้นที่ที่เป็นระนาบนะครับแบบเป็นแผ่น นะครับตรงนี้ก็ใช้ layer ถอดได้เหมือนกันหลายคนว่างงมันทำไมต่างกันอ่ะเรามาดูดีกว่านะเดี๋ยวเราเอาเคสแรกก่อนเคสพื้นผิวก่อนนะครับยกตัวอย่างเช่นนะครับเดี๋ยวผมจะทำผนังขึ้นมาอันหนึ่ง นะครับ ผมพิมพ์เลยนะ 4,3 แล้วก็ enter ครับ แล้วผมก็ดึงผนังออกไปนะครับ จุด1นี่คือผนังก่ออิฐนะครับ ครึ่งแผ่นแล้วก็ฉาบด้วยปูนนะครับเรียบ2ด้านนะครับแล้วด้านหน้าเนี่ยทาสีภายในและภายนอกด้วยนะครับอันนี้ผนังนะนี่ผนังนะครับมีทาสีด้วยโอเคผมจะคลิกรัวๆนะครับแล้วก็ make group นะครับ make group โอเคเดี๋ยวผมจะวัดพื้นที่ ในส่วนที่เป็นผนัง นะครับวัดในส่วนที่พื้นที่เป็นผนังนะครับว่ากี่ตารางเมตรเนี่ยวัดยังไงนะครับเดี๋ยวผมจะขอใช้วิธีในส่วนที่เป็นนะครับ material ก่อนนะครับโอเคผมดับเบิลคลิกเข้าไปข้างในนะครับผมกด B bucket แล้วผมก็จะเลือกสี ตัวนี้ครับ แล้วก็เลือกสีตัวนี้ นะครับสีตัวแรกนะครับจะเป็นสีภายนอกและด้านในก็คือสีภายในครับวิธีการคือนะครับแนะนำเลยนะไปที่คำสั่งรูปบ้านตรงนี้ครับ แล้วก็เปลี่ยนชื่อสีครับ อันนี้ก็เป็นสีภาย นอกนะครับสีภายนอก ตัวนี้ นะครับก็เป็นสีภายใน โอเคเมื่อเปลี่ยนแล้วนะครับเราสามารถที่จะนะ ไปที่คำสั่งบริเวณนี้ครับ quantifier pro นะครับ quantifier dialog คือปกติแล้วเนี่ยเวลาเราอยากอัปเดตนะครับเวลามีอัปเดตใหม่มันจะขึ้นมาตรงนี้ครับให้เรานะเราก็สามารถปรับได้นะเดี๋ยวผมยังอัปเดตไว้ก่อนนะ เดี๋ยวทำทีหลังครับ โอเคนะครับเราก็มาเลือกตรงนี้ครับในส่วนที่เป็น material ถูกไหมเพราะว่า มันเป็นส่วน material ที่ต้องการถอดถูกไหมเราไม่ได้ถอดจาก layer นะครับดังนั้นเองเนี่ยเราใช้ material ก็คือวัสดุนะสีต่างๆเนี่ย texture ต่างๆเนี่ยคือ material ครับกดที่ material ดอลลาร์ จากนั้นเลือกนะครับสีที่มีอยู่ภายในโมเดลเราซึ่งก็แน่นอนอยู่แล้วนะครับภายนอกนะครับแล้วกดบวก นะครับอันนี้ก็บอกว่าเป็น หมวดงานสถาปัตยกรรมนะครับนะสีภายนอกนะครับ Input ค่าสังเกตนะครับว่ามันจะเป็น Surface คือเขาจะวงเล็บ Surface ไว้เพื่อให้นะครับเราเข้าใจว่ามันคือ Surface คือพื้นผิวนะครับนะโอเค Surface ก็เป็นตารางเมตรครับแล้วก็ เอานี้ออกไปเลยนะ เสร็จ นะครับ Factor ไว้ก่อนเดี๋ยวค่อยเรียนรู้นะunit cost เท่าไหร่สมมุติ unit cost รวมค่าแรงค่าของแล้ว140 150 บาทแล้วกันนะครับ Waste 10% ผมไม่เอา waste นะไม่เป็นไรเดี๋ยวมันจะงงเรื่องตารางเมตรนะครับกดโอเค เรียบร้อยครับต่อไปครับไปที่ material แล้วก็ไปที่สีภายใน กดบวกครับแล้วก็เป็น หมวดงานนะหมวดงานสถาปัตยกรรมสีภายใน input ค่าเป็นตารางเมตรนะครับเหมือนเดิมเลยนะและก็นะครับ135 บาทสมมุตินะครับกด โอเค เมื่อกดโอเคแล้วนะครับเมื่อเราคลิกที่ชิ้นงานครับ ราคาก็จะขึ้นมาเห็นไหมครับว่า 19,000 2338 เดี๋ยวผมเช็คให้ดูนะว่ากี่ตารางเมตรครับ12ตารางเมตรเรามาดูนะครับกดชิ้นงาน แล้วก็ report ครับ cost detail report นะครับกดปุ๊บเข้าไป แล้วก็ออกคำสั่งบริเวณนี้ครับเรียกว่า create report มันก็จะ report ให้ดูนะครับออกมาว่าสีภายนอกก็คือ12สีภายในคือ 129.17 นี่คือตารางฟุตเห็นไหมครับโอ้โหพลาดเลยถ้าเราพลาดนะครับนะเราก็มาแค่ปรับตรงนี้ material ครับ อีกครั้งหนึ่งนะแล้วก็กด drop down menu สังเกตนะครับอะไรก็ตามที่มีดอลลาร์อยู่แปลว่าเราใส่แล้วถูกไหมครับเห็นไหมครับว่านี่คือสีภายในครับ input ค่าเป็น เมตรกำลังสองนะครับระวังให้ดีนะอันนี้ผมพลาดแล้วระวังให้ดีนะครับโอเคกดโอเค ถ้าพลาดแล้วกลับมาใหม่ก็ไม่ยากครับคลิกอีกครั้งหนึ่งนะแล้วออกคำสั่ง report ครับ ก็จะเห็นนะครับว่านี่คือ12 12 ตารางเมตรใช่ไหมง่ายไหมครับโอเคเดี๋ยวสมมุติด้านในเนี่ยเป็นกระเบื้อง ด้านในเป็นกระเบื้องนะครับ ปูกระเบื้องนิดนึงบริเวณนี้ สมมุติไปห้องน้ำแล้วกันครับผมจะปูกระเบื้อง นี่ครับ แล้วก็เอากระเบื้องมาปู มากรูที่ผนังนะครับไม่ใช่ปูนะกรูที่ผนัง <laughs> โอเค เราก็มาที่รูปบ้านเหมือนเดิม แล้วก็เลือกตรงนี้ครับแล้วก็ใส่เข้าไปปึ๊บเอามา กระเบื้องไม่กระเบื้องกระเบื้อง กระเบื้องกรุ ผนังห้องน้ำนะครับนี่นะครับอ้าว กระเบื้องผนังห้องน้ำก็ได้ง่ายๆครับ นะให้เขารู้ว่าเป็นกระเบื้องคือให้รู้ว่าเป็นกระเบื้องปูผนัง กับกระเบื้องใช้กับผนังนะไม่ใช่กระเบื้องใช้กับพื้นนะครับนะมันคนละตัวกันโอเคนะครับเราก็ใส่เข้าไปนะปึ๊บเราก็มากดที่ material ครับ แล้วก็มาที่กระเบื้องห้องน้ำ นะกระเบื้องผนังห้องน้ำปึ๊บกดบวก นะครับแล้วก็เหมือนเดิมครับก็หมวดงาน สถาปัตยกรรม นะ input ค่าเป็นตารางเมตร นะครับแล้วก็ เมตรกำลังสองนะโอเคก็ เอา350 บาทลงค่าแรง นะครับ กด โอเคนี่ตัวเลขสมมุติทั้งหมดนะผมไม่ใช่ผู้รับเหมานะ <laughs> ไม่รู้ราคาอยู่แล้วล่ะนะแล้วก็ไม่เคยทำบ้านจริงๆด้วยนะเป็นวิศวกรงานระบบนะครับอันนี้ก็ให้ทุกคนไปต่อยอดแล้วกันนะครับใส่ราคาให้แม่นๆนะใส่พลาดแล้วเจ๊งเลยยุ่งเลยนะครับโอเคคลิกปุ๊บนะครับแล้วก็ไปที่ Cost Detail Report แล้วออกคำสั่งบริเวณนี้ครับเรียกว่า Create Report ปุ๊บ จะสังเกตเห็นนะครับว่าจะบอกว่าสีภายนอกเท่าไหร่สีภายในเท่าไหร่กระเบื้องผนังห้องน้ำเท่าไหร่นะครับนะอันนี้นะครับกระเบื้องแบบกลุ่มผนังห้องน้ำเท่าไหร่นะครับ9.38 ตารางเมตรเห็นไหม Easy and fun ไหมครับอันนี้ยังไม่ได้เผื่อด้วยซ้ำนะราคาเท่าไหร่โอเคแล้วผนังเราทำยังไงผนัง เนี่ยนะครับเราจะใช้หลักการอย่างนี้ก็ได้นะครับผนังนะครับคือปกติแล้วนะครับเวลาเราทำในส่วนที่เป็นผนังนี่นะครับเนี่ยตรงนี้ผมบอกเลยนะเราจะใช้ในส่วนที่เป็นนะครับ layer ในการบอก เพราะว่าเวลาเราจะถอดตารางเมตรนะครับ โปรแกรมนะครับ Quantifier Pro เนี่ยมันจะถอด area ชิ้นงานในแนวระนาบ ในด้านที่มากที่สุดเสมอ นะครับวิธีการคืออย่างนี้ครับผมก็จะคลิกไปที่ผนังนะครับและผมไปที่คำสั่งนะครับ layer หรือ tags ผมตั้งชื่อ layer นั้นว่า ผนัง ก่อ อิฐมอญ นะครับผนังก่ออิฐมอญ ครึ่งแผ่น จากนั้นนะครับผมจะย้าย layer นะครับชิ้นงานนะครับ มาไว้ที่ผนังก่ออิฐมอญครึ่งแผ่น เห็นไหมครับเรียบร้อยละนี่ผมย้าย layer เรียบร้อยแล้วนะเมื่อย้าย layer แล้วนะครับกลับมาที่ layer ครับ และเลือกนะครับผนังก่ออิฐมอญครึ่งแผ่น จากนั้นนะออกคำสั่งบวกนะเราไม่สนใจน้ำหนักนะครับพอไปคำนวณโอเคผมก็มาที่หมวดงาน สถาปัตยกรรม ถ้าเราเลือก Input ค่าเป็นเมตรกำลัง3มันจะอ่านปริมาตรของผนัง ถ้าเลือกเป็นเมตรมันจะเลือกความยาว ด้านที่ยาวที่สุดของผนัง ถ้าเราเลือกเป็นตารางเมตร มันจะเลือก area ด้านที่มากที่สุดในแนวระนาบนะครับนะกับ x y z นะครับ นะโอเค ผมเลือกตารางเมตรครับ แล้วผมก็เลือกตารางเมตรรวมค่าแรงของ 400 บาทนะครับ รวมทั้งก่อนะแล้วก็ฉาบด้วย นะครับ รวมกันนะเป็น 400 บาทนะ โอเคไหมครับ ก็ จริงๆนะถ้าไม่รวมฉาบอ่ะเป็น 400 บาทเดี๋ยวไม่รวมฉาบนะเราเป็น 400แล้วกันเดี๋ยวฉาบใส่ยังไงเดี๋ยวอธิบายอีกทีนะครับ ก็ตอนนี้คือเอางี้ผนังค่าแรงค่าผนังก่ออิฐครึ่งแผ่นก่อนแล้วกัน ก่ออย่างเดียวนะ คือเอา 400 บาทนะครับ กดโอเค และตอนนี้ครับมาดูนะ เวลาผมนะครับ คลิกตรงนี้นะครับ แล้วไปที่คำสั่งบริเวณนี้ Cost Detail Report แล้วกด Report นะ เห็นไหมครับว่ามันจะบอกมาว่ากระเบื้องผนังห้องน้ำเท่าไหร่ สีภายในเท่าไหร่ สีภายนอกเท่าไหร่ และผนังก่ออิฐมอญครึ่งแผ่นเท่าไหร่เห็นไหมครับ นี่มันจะอธิบายละเอียดเลยนะ เห็นไหมครับเนี่ย โอ้โห easy and fun มากๆนะครับ แล้วก็โอเค ถ้าผมเจาะผนังเพิ่มเติมเข้าไปครับ เป็นช่องเปิดนะ เดี๋ยวผมทาสีก่อนนะ คือที่ขอบเนี่ยไม่ควรจะมีสี ผมกดตรงนี้ครับ แล้วผมก็ดันเข้าไปครับ เห็นไหมครับว่าตอนนี้ปุ๊บนะเรากด report ครับ มันจะอัปเดตให้เรา auto เลย โอ้โห เห็นไหมครับ ผนังสีแล้วก็กระเบื้องเห็นไหมครับ มันอธิบาย ละเอียดมากๆเลย เอ๊ะ แล้วฉาบเราควรจะทำยังไงดีครับฉาบ ซึ่งฉาบเนี่ยนะครับ ฉาบเนี่ยปกติแล้วนะครับ ฉาบเนี่ยครับ มันจะทำได้หลายแบบนะครับ ถ้าเรารู้ว่าผนังของเรานะครับ มันมีการฉาบ2ด้าน เราก็สามารถจะใส่ฉาบ นะครับ เข้าไปได้เลยที่ผนังถูกไหมอ่ะ มีหลายวิธีนะครับดูนะอ่ะหลายคนจะได้เข้าใจว่าทำงานไม่ต้องทาสีหรือไม่ต้องแบบกำหนดฉาบ ให้มันเขียนฉาบจริงก็ได้ ให้ใช้ information ในการถอดนะครับ โอเค เดี๋ยวผมใช้วิธีการไปที่ layer ก่อนนะครับ ผมรู้อยู่แล้วว่าผนังตรงนี้ ก่ออิฐมอญครึ่งแผ่นเนี่ยมันฉาบเรียบ2ด้านอยู่แล้ว ผมก็เอาคำสั่งบวกตรงนี้ครับเพิ่มเข้าไป add cost item จากนั้นมานะครับ ผมก็เลือกหมวดงาน สถาปัตยกรรมนะครับ อันนี้ก็คือฉาบผนัง นะครับ ฉาบผนัง ซึ่งตรงนี้เองอ่ะก็จะไม่แยกฉาบภายในภายนอกถูกไหมฉาบผนังเพราะว่าผนังมันมี2ด้านถูกไหมครับ เราก็แยกไม่ได้ ในกรณีนี้จะแยกไม่ได้นะครับ เราก็เลือกเป็นเมตรกำลังสอง โอเค ก็ตารางเมตรละ200 บาท นะครับ โอเคนะ ง่ายไหมครับเนี่ยนะครับ โอเค เดี๋ยวผมนะครับจะ กดโอเค และตอนนี้ดูนะเกิดอะไรขึ้นครับ ผมกดตรงนี้แล้วก็กด report ครับ จะสังเกตเห็นนะครับว่าตรงเนี้ย ฉาบของผมเนี่ยนะครับมันเท่ากับผนังก่ออิฐมอญครึ่งแผ่นถูกไหมซึ่งผิดถูกไหมครับมันมี2ด้านถูกไหมมัน 10.04 ไม่ได้มันต้องคูณ2ถูกไหมนั่นก็เพราะว่าผมลืม factor ครับตรงนี้สำคัญมากนะครับต้องใส่ factor ครับ ตรงนี้ครับ2ครับมันเอาไปคูณ2ครับ2เท่ากดโอเคเห็นไหมครับว่าง่ายไหมนี่ครับกดตรงนี้ปุ๊บแล้วก็กดไปที่ match ไม่ใช่กด report กด report ปุ๊บมันจะออกมาว่าเห็นไหมครับฉาบผนัง 20.08 และนี่คือหลักการนะครับแต่ถ้าต้องการที่จะระบุละเอียดเลยว่าเป็นฉาบภายในฉาบภายนอกทำยังไงครับ มาดูครับ เราก็ไปที่ layer ก่อนนะแล้วก็ลบในส่วนที่เป็น ฉาบตรงนี้ทิ้งไปครับในส่วนที่เป็น layer นะแต่คราวนี้เราเสียเวลานิดนึงนะแต่คุ้มครับเดี๋ยวยังไงก็ตามเนี่ยมันทำใน Excel ได้แต่ให้ทุกคนรู้หลักการก่อนนะครับมาที่ Material ครับ และตอนนี้เรารู้อยู่แล้วว่าทุกๆที่เรานะครับฉาบนะครับเนี่ยทาสีนะครับคือทุกๆที่เรา พื้นที่ที่เราทาสีเนี่ยมันจะมีการฉาบ เข้าใจไหมครับมันจะมีการฉาบก่อนโอเคผมก็ไปที่สีภายใน และผมก็จะนะครับออกคำสั่งนะในบวกเข้าไปครับเพิ่มเข้าไป และตอนนี้ครับผมก็จะใส่ ในส่วนที่เป็น ฉาบภายในเข้าไปตรงนี้ เห็นไหมครับฉาบภายในและผมก็เลือกตารางเมตร และตอนนี้ครับก็ใส่ตรงนี้เข้าไปครับก็จะรู้แล้วว่าฉาบภายในเท่าไหร่เพราะว่ามันก็คือพื้นที่เดียวกับสีถูกไหมครับเอาแล้วนะง่ายมากๆเลยครับต่อไปครับไปที่ Material นะแล้วผมก็เลือก สีภายนอกแล้วผมก็กดบวกครับ นี่แหละครับคือหลักการนะครับเราสามารถทำแบบนี้ได้เลยนะครับอันนี้ก็เป็นฉาบภายนอก เสียเวลานิดนึงแต่คุ้มนะ มันจะละเอียดครับแล้วก็200ใส่เท่ากันไปก่อนนะครับถ้าใครรู้ราคาจริงก็บอกด้วยแล้วกันนะไปใช้ของตัวเองครับต่อไปครับอย่าลืมนะสมมุติเราฉาบไปก่อนแล้วค่อยมานะครับกูผนังห้องน้ำนะครับเราก็ไปที่ material ที่เป็นห้องน้ำ แล้วเราก็มากดบวกเพิ่มครับ กดบวกเพิ่มนะแล้วก็เลือกหมวดงานสถาปัตยกรรม นะครับแล้วก็ ฉาบอันนี้คือฉาบ ภายในนะฉาบภายในห้องน้ำอยู่ภายในเมตรกำลังสองครับ แล้วก็200แล้วกดโอเคครับ และตอนนี้ครับเวลาเราจะ report ครับ cost detail report ปุ๊บเนี่ยมันก็จะแยกให้เราออกมาเลยครับว่ามีฉาบภายในเท่าไหร่แต่ฉาบภายในจะมี2ตัวนะ เพราะว่าอะไร เพราะว่ามันมีผนังห้องน้ำกับในส่วนที่เป็นตัวสีนะครับ แล้วนี่คือหลักการทำงานนะของการถอด area นะ ง่ายมากๆครับนะครับ เนี่ยง่ายๆเลย นั้นจำให้ดีนะครับว่ามันจะอ่าน area ด้านที่มากที่สุดเสมอนะ และนี่คือแนวคิดง่ายๆครับ การใช้ SketchUp นะกับ Quantifier Pro ในการถอดตารางเมตรนะ ผมบอกเลยว่าอาคาร 100 ชั้นนะ อาคารคอนโดมิเนียมนะ ผมบอกเลยการแยกผนัง แล้วถอด area นะครับ โปรแกรม SketchUp ครับเร็วที่สุดครับ ง่ายด้วย เด็กปวส ก็ทำได้ครับ เด็กปวส คือช่วยวิศวกรนะ หรือคนถอดราคาได้ บางทีเราใช้โปรแกรมนะครับไปเขียนโค้ดราคาเป็นหลายแสนนะครับบนโปรแกรมราคาเป็นแสนเช่าด้วยนะครับ จริงๆแล้วการถอดราคาเรียน report เนี่ย SketchUp นะครับ คนทั่วไปทำได้ เด็กก็ทำได้ผู้ใหญ่ก็ทำได้ แต่นะครับจะต้องมีวิชาชีพควบคุมนะ ตรวจสอบให้ดีนะครับ